พอเวลาเปลี่ยนยุคมันเกิดอะไรขึ้น แต่ละยุคเนี่ยมันจะมีพลังงานในการประจุ หรือว่าไหลมาตามทิศทางต่างๆ ทั้ง 8 ทิศเนี่ยแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะโดยพลังแต่ละพลังเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแทนของพลังงานธาตุซึ่งในทางฮวงจุ้ยจีนนะทางโหราศาสตร์จีนเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย5ธาตุด้วยกันคือดินทองน้ำไม้ไฟ ถ้าเราอยู่ในยุคที่ 8 เช่นเราสร้างบ้านตั้งแต่ปี 2547 ถึงปี 2566 อันนี้เนี่ยพลังในแต่ละทิศของบ้านเราก็จะถูกประจุเป็นพลังในยุคที่ 8 พอมีการเปลี่ยนยุคพลังงานมันก็จะมีการประจุเข้ามาใหม่ถูกไหมเพราะโลกมันมีการหมุนเวียน พลังงานที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะมี 2 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกัน ถ้าเป็นพลังงานที่ดีไหลเข้ามาบ้านของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นพลังงานที่ดีเหมือนกัน รับได้เราก็จะเป็นครับเจริญรุ่งเรือง ในทางกลับกัน ถ้าพลังงานที่เป็นพลังงานใหม่ไหลเข้ามา แล้วไปปะทะกับพลังงานที่ร้ายภายในบ้านของเรา เรียกได้ว่าส่งผลร้ายกับเรา คนที่อยู่อาศัยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักการว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนยุคแล้วเนี่ยบางคนบางสถานที่ อันนี้สามารถกลับไปสังเกตดูได้นะหรือจะดูไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆ หรือที่อยู่อาศัยเนี่ยในช่วง 20 ปีเนี่ยในแต่ละยุคจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือ อย่างเช่นร้านค้าในบางย่านที่เคยเจริญรุ่งเรือง พอระยะเวลาผ่านไปนะครับ มันก็จะมีการนะครับเปลี่ยนแปลง บางย่านมีความเจริญเติบโตสูงมากยิ่งขึ้น จากเดิมเป็นบ้านชั้นเดียว 2 ชั้น ปัจจุบันเป็นย่านการค้าเป็นตึกสูงกลับกันไปดูบางพื้นที่เมื่อมีการเปลี่ยนยุค จากเดิมอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยที่เป็นอาคารพาณิชย์มีการค้าขายดี มีความเจริญรุ่งเรืองทางการค้า แต่พอระยะเวลาผ่านไปปรากฏว่าธุรกิจซบเซาลง จะสังเกตเห็นว่าจะมีตึกแถวบางช่วงบางที่ครับที่ล้างแล้วจะล้างทั้งโซนเลย อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกับพลังในการที่เหมาะสมกับในแต่ละยุคที่มันผ่านไปนั่นเอง ประกอบกับเรื่องนะครับเรื่องของพลังยุคเนี่ยมันจะมีผลเกี่ยวเรื่องของการใช้ชีวิตการตัดสินใจ เพราะในแต่ละยุคเนี่ยผู้คนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงวัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของฮวงจุ้ยกับการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นถ้าเปลี่ยนยุคแล้ว พลังที่เข้ามาภายในที่อยู่อาศัยของเราภายในบ้านของเรา หรือเข้ามาในธุรกิจร้านค้าของเรา เป็นเรียกว่าเป็นพลังงานที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรียกว่าอยู่ดีมีเฮงตลอดอีก 20 ปี ในทางกลับกัน ถ้าพลังนั้นเป็นพลังงานที่ส่งผลร้ายหรือว่าเป็นพลังงานที่ร้ายเข้ามา แล้วส่งผลลบ เราก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าชีวิตพัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ธุรกิจการงานการเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือความสำคัญของฮวงจุ้ยนะ